โยโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ โยโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ตัมมะยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิราปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชะนะตานุกัมปะมานะสา อิเม สักกาเร ทุกขะตะปันนาการะภูเต ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคนามการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัต ถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรัมมกัง ตัสสมณพราหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยัง อภิญญาสัจฉิกตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิ อาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณัง ปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณณัง ปริสุทธังพรัหมจริยังปกาเส สิ ตมหังภควันตังอภิปูชยามิ ตมหังภควันตังศิรสานามามิ หันธรรมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส โยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิ ตมหังธัมมังอภิปูชยามิ ตมหังธัมมังศิรสานามามิ หันธมยังสังฆาภิทุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ตมหังสังฆังอภิปูชยามิ ตมหังสังฆังศิรสานามามิ หันธรรมยังรัตนตยปนามคาทายโยเจวะ สังเวคปริกิตนาปาทัญจาพนามาเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทัพภรยานโลจโน โลกัสสปาปูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอาหามาทะเรนะตัง ธัมโมปทีโปวิยตัสสะสัตถุโน โยมัคคปากามตเพทพินนโก โลกุตตโรโยจตทัตถทีปโน วันทามิธัมมังอหามาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาภยติเขตสัญญิโต โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก โลลัปปะหีโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหามาทะเรนะตัง อิจเจวะเมกันตภิปูชไนยกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสัพพุปัทถวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปาสามิโกปรินิพพานิโก สัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต มยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารูปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะ ธารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนี พหุลาปวัตตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอตินนามหชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโขตินนาทุกขปเรตา อเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยธาติ จิรปรินิพุตัมปิตังภควันตังสรณังคตา ธัมมัญจะสังฆัญจะ ตัสสะภควโตสาสนังยถาสติยถาพลัง มนสิกโรมะอนุปติปชามะ สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะ อันตกิริยายะ สังวัตตตุ หันธรรมยังปฏิทานคาทายโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตา โสตถิงกโรนเตทวิหารมันดะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันดาสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุไนยามธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา